กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะทัศพรมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะที่เมตตานะคะป้อนผลไม้นะคะ ครอบครัวน้องโอปอนะคะ ทั้งสี่เชือกนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำกิจการสิ่งใดอยู่ก็ขอให้กิจการของท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะ ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คืนสู่คุณแม่นะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะเก้าตะกร้านะคะ แถมให้คุณแม่หนึ่งตะกร้านะคะ ก็จะนำผลไม้มาให้น้องโอปอนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่รักและเอ็นดูนะคะ ครอบครัวของน้องโอปอโดยเสมอมานะคะ คุณแม่ค่ะ โอปอขอบคุณค่ะก่อน จ้าสวยๆ ไอ้น้องขนุนนะคะ ขอบคุณค่ะสวยๆสวยๆ สวยๆเสียงดังๆ เสียงดังๆ <laughs> โอเคกินเถอะ น้องขนุนท้องสิบสี่เดือนนะคะ ก็น้องมุกดานะคะ น้องโอปอนะคะ แล้วก็คุณยายคำเพงนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทัศพรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เอาแบ่งคุณยายด้วยนะคะพ่อควาน คุณยายหิวแล้ว แม่ควานต้องกราบขอบพระคุณนะคะ